นี่
อืม
สีสามกันกับงัวกูนี่เนาะ
อืม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ได้อะไรน่ะ
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
น้ำซี
พบพอกับสองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
โอ้ลาเห็น
ขอบบุญขอบคุณป้า ทางไต้หวันเนาะ
สบายด
เพิ่นีซื้อซีนไหซอยจุ
ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเจ๊เอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮง
หาร้อยบาท
เจ๊ตวนก็สิแบ่งให้ลูกแน
เรามาชิมกันมาชิมเลยชิมเลย่ ชิมเลย
มันสิลงมาบ่มื้ออื่นนะ
จังเด้
อือหือ
ผัวก็เจ็บอันนั้นอยู่
บ่แล้วอีนี่นะ
อร่อยอร่อย
จักมือได้แล้วมันจะลงมา เอาตัวนี้เนาะ
เคยมา
นี่เนาะ
อืม อีหยังเหียนะ
เอา น้ำสิ <laughs> ลาเอ็นเฮียน้ำสิ
เคยเห็นบนตา
โอ้
เอาเลยก็ได้แต่ตัวหนา
ตัวบางเลยสะ
อย่างนี้
อันนี้มันเครื่องในมัน
ๆอ้าวตะดอง
นี่นะนี่แม่นี่นี่นี่ บอนี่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 ตัวบางนะ
ว้าย
น่ะนะบัดสิไหวแนวใด ก็ได้สำนั่นแหละ นี่เฮ้ยเอาตัวนี้ซอย
กูก็บอกไก่เห็ดแล้วแหละกูสิไปอัน
นังนะ
ช่วยเขา
อ่ะสบายดีลูก สบายดีปะลุงเอาไว้สบายดี
อ่ะขอบใจป้านะแม่
ขอบใจป้านะแม่ขอบใจเด้อที่ซื้อ
ให้เรือเรือแม่
ซีนให้กินเออสบายดีนะแม่ใครเออ
เออสบายดีพี่น้อง
พี่
เออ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 
ปัดนะแม่ ปาด
เออ
ขอไอ้ปัดนะแม่
ลาบเอาจักน้อยหันเลย อยู่น้อยปังนะยกเลิก
ได้สิได้กิน
อ่าตอนสินตอนนั้นนะพร้อมขนาดได้สิไปกะกิน
เจ๊เจ๊จ้ากิน
บางคำกะกินวายบางคำดาดบ่ลูกหรือเห็นเอาใด
เคยกินวัด
ฮะดาดกินบ่ ดาดจำน้ำบ่ลูกบ่ อาการมาตั้งแต่ ร้านสีเขียวโดยโดยโดย โดย ขอบใจป้าเด้อนะแม่ลูกขอบใจเด้อป้าทั้งไต้หวัน ที่ซื้อซีนให้ไก่น้อยกิน แล้วก็ซอยซื้อกบไก่น้อยแล้วก็ จักป้าทางใดพี่น้องเอ้ยซื้อนมให้ไก่น้อยแก๊สหนึ่งเลยก็ ขนมร้อยบาทขอบบุญขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะ ที่เมตตาไก่น้อย ขอบใจนะแม่ลูกขอบใจป้าหลายๆเด้อโดย
ยังไม่เยี่ยมเฉยอ่ะ
เนื้อบางครั้งก็ได้กินนมแล้วบัดนี้
ยังไม่เยี่ยมด้วยอ่ะ ยังไม่เยี่ยม ยังไม่เยี่ยมหรอก
บ่ต้องมาแนมข่อยเฮ้อ
ควาย
อืม
ไผสิเว้าแนวนั้นลูก
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
อย่าเฮ็ดแนวนั้นมันบ่งามอาบน้ำแล้วเจ้าน่ะ
ยำยำเดี๋ยว
อาบถึงตะบันได
แล้วนั่นอยู่ในไม่ดับมันเช็ดใช่ไม่ดับ
อยู่นำแม่ดำหักไหกันยังวะบางครั้งไหเฮ็ดหยัง
ให้ดูหนายำ
ไหอยากไปหุบหญ้านำ อาดจังมาเอาแท้พี่น้องเอ้ยอัน ก็เฮาก็สิจุกินพี่น้องแล้วกับสิลาบ ขออนุญาตน้ำข้นบ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เนื้อห้าร้อยบาทสดๆเลยได้พี่น้องกระเจ้าขาสดๆเลยเนาะ ขาสดๆเลย
ไม่มี ไม่มี
เนื้อ
เงินยังลูกละ
ไม่นี่
โอ้ย
ไม่จุดดิ ใครไม่จุดนี่
ใช่เบิ่ง อาดสั่งมาหอดมาเอาแท้อันนี้
ยุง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  โอ้ยุงเลยล่ะ
ยุงเด้อตีงเนี่ยเด้อหล่าเด้อ
ที่ไปวิ่งนะ ที่ไปวิ่ง
รอเบิ่งรอส้มตอนกินเนาะพี่น้องเนาะ
นั่งไว้นั่งไว้ เปิดคือเอาซับหันไว้
ไม่หยุดหยุด
เอออีแม่เบิ่งแนวกินก่อนนี่ จุพี่น้องอันนี้ขั้นบักนาวจุ ลาบพี่น้องนะ ดาดเกี่ยวเพี้ยคมคม
นี่ ไม่นี่ นี่ด้วย
เออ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 ไปนั่งรถไปนั่งรถ
โอ้ย อยากนอนนี่
สบายดีพี่น้อง มาหน่อยไหม
ป๊าป๊าแม่จะจุ
น้ำมากินก็เอาออกไป
โอเค ฮะ ฮะ ฮะ
เออ
ดูอะไรอ่ะ
ซับให้หลาน
เอาดูนะ ฮะเพ
โอ้ยพอลงมาแหละเอา
เพ
หมอแพ้ก็ยังเอาไปลงเลย
เอาชื่อเพ
เออไปเลยจะเอาลูกไปเลยเอาแพ้นะ หวายกูลงมาเลยไก่ ไปเอาเองโลด สบายดีพี่น้อง
มากินหม้อขาว ขนม เขาคังนางเอกไหวบ่ กินมันงามไหมเนาะ กินมันกระบอกค่ะ บ่งาม
อือหือคือใส่แล้ว
แซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อข้าจะเบิ่งหนัง ขอบใจคุณป้าคนสวยหลายๆ แซ่บพี่น้องเอ้ย เก็บผักบัวหรอผ้า ตอนเป็นพญานาคแล้วพูดนางเอกออกมาหอน ผาแดงนางไอพี่น้องกำลังรุ่นตอน ขอบคุณคุณป้าคนสวยทางไต้หวันหลายๆเด้อที่ซื้อเนื้อให้กินเนาะ ขอให้ป้า
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเจเอ้ยเขาให้อยู่ดีมีแห้งอืม อันนี้แหละเพิ่นเอิ้นว่าทำบุญร่วมสาตักบาตรร่วม กันพี่น้องเอ้ย
เฮากระแบ่ง เมื่อให้หญ้าไก่น้อยแน่
แบ่งเฮ็ดผ้าขาวน้ำแน
และกระแบ่งไว้อัน
่
เห็ดผ้าขาว แบ่งกันกินพี่น้อง หนังกะกำลังมันเขากะกำลังแซ่บ มื้อหน้าและหนังจบจังกินเด้อหิวปานใดกะสั่ง เบากันไว้ หนังจบจังหาหากินบัดกินแล้วก็นอนไผนอนมัน อันนี้แหละตาผัดปักเสียพอ อืม แซ่บๆพี่น้องพอกันคลิปหนาสบายดีเบิ่งหนังก่อนพี่น้องเอ้ยหนังกับมันเขากระแซบ จักเสียเอาตัวใด